เอานี่นะคะ มันชื่อว่าใบปลาอะไรเนี่ยเอ็นก็ว่าใบอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ใบปอใบปอไม่ได้อยู่บันนี้ ว่าใบอื่นนี่ ใบทอมมันไม่ได้มีมัน ไม่ใช่ใบทอมดำๆว่านี่นะ ทำไม่โทกเลยแต่ว่าเลยซดนะพี่น้องนะ ปลาก็เราเบ็ด อันนี้ไม่รู้ว่าใครรู้จักมั่งไม่รู้นะ ช่วยบอกที่มีซับบัวมั่งแต่น้องตัดวัวซับบัว ซับบัวปาน ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าปลาอะไรยันช่วยบอกที่พี่น้องนะเพราะเราไม่รู้ว่าปลาอะไร ไม่รู้กันแล้วว่าขายโลกี่บาท ได้จ้ะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรอยู่ ได้มาตัวนึง ถึง ทำปลาหนูไม่ใช่ถึงทำปลานี่ใช่ไหม
เอาแต่ลูกค้าท่าก่อน
เอาแต่ลูกค้าท่าก่อนใช่ไหมย้ายลูกค้ารอนานใช่ไหม ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ถ้าใครอยากผอม อยากสวยอยากหุ่นดี แนะนำเลยนะคะโกอิทกับเลมอนชู เรื่องของกูตบปากมึง โกเอสนี่ก็คือว่ากินตอนเช้าพี่น้องนะกูมีอยู่ได้ดีนะเลมอนชูในตอนกลางคืนเซตนี้3-4 โล
140 บาทจ้าปลากระพงตัวละ
หลดไปเลย
140จ้า
เนี่ยวุ้นจะเหมือนอาริยานะคะวุ้น
เนี่ย เบียร์มา20 บาทติดแค่ลูกค้าประจำ ไม่หล่อนเลย
เอ็นเนื้อดำปูปีปะนั้นวะ
เออปลาอะไรวะ
ไหนครับ
ตามตัวลอย
ตามตัวลอย
กินได้ไหมอยู่ ไปตามปีหน้าที่กินได้ไหมไป ผู้ไก่หมด
เอออู้จางมามึงตามปิดรอมเลยดิ ไข่ค่าย
ตายมาเอ็นไอเนื้อดำมาพี่ก็ยอ
อู้จาง อู้จางวะอีจาง
ตายมาอยากกิน อ๋อนี่มันยังนะแต่ว่า
ตัวยอดเลยดู
มึงเด้อ
เธอ
ไม่ใช่ของกูที่อย่างพี่หน้าของพี่หน้า
พวกเองส้มเหรอ
ต้องตามปิดรอมดู
เอ็นเนื้อดำปีนู้
เนื้อดำนาด